ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมรู้จักต้นหิ่งหายใบใหญ่ดอกสีม่วงแบบนี้ไหมครับ ท่านผู้ชมรู้ไหมครับในบางพื้นที่แล้วเขาก็จะหายากแล้วนะครับสำหรับ หิ่งหายใบใหญ่ดอกสีม่วงแบบนี้นะครับที่ใบเขาไม่สมบูรณ์ก็มีแมลงมา กัดกินนะครับท่านผู้ชม แต่ท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่าเขามีประโยชน์และสรรพคุณดีๆนะครับท่านผู้ชม ทั้งต้นนะครับก็นำมาบำรุงสมรรถภาพทางเพศนะครับท่านผู้ชม ถ้าใช้แบบแห้งก็ใช้ประมาณยี่สิบกรัมถ้าสดก็ใช้ประมาณสี่สิบกรัมต่อน้ำหนึ่งลิตรนะครับต้มดื่มนะครับท่านผู้ชมหรือจะนำมาแก้ มะเร็งนะครับหรือล้างสารพิษตกค้างนะครับก็จะใช้ทั้งต้นรากและต้นเลยนะครับท่านผู้ชมต้มดื่มเช่นกันนะครับเนี่ยนะครับประโยชน์ดีๆของหิ่งหายใบใหญ่ดอกสีม่วงนะครับ ก็ บางพื้นที่ก็จะไม่ค่อยมีให้เห็นแล้วนะครับสำหรับหิ่งหายใบใหญ่ดอกสีม่วงนะครับท่านผู้ชมครับ